ผมจะมาสอนโหลดเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร สาม ออนไลน์นะครับ ของแบบโหลดของ พี ซี นะครับ นี่ครับ ดาวน์โหลดได้วันนี้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ กดโหลดของ พี ซี ตรงนี้นะครับ กดคลิกขวากดไปนะครับ ผมเอาลิงก์ไว้ตรงที่คอมเมนต์นะครับ กดไปแล้วครับ คราวนี้ก็รอนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าคุณเอาไว้ไหนนะครับ ผมไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดไป คราวนี้ก็ไปตรงที่คุณโหลดไว้นะครับ ไว้ที่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด ที่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ลองสแกนมาแล้วดูนะครับ ไม่ต้องสแกนก็ได้ ใครดีออกไป คราวนี้กดคลิกสองครั้งนะครับ ของ พี ซี นะครับ เวอร์ชัน พี ซี นี่ครับ ก็ขึ้นประมาณนี้ครับ สามออนไลน์นะครับ ตกลงไป คราวนี้ก็ดูนะครับว่าจะเอาไว้เว็บไหนครับ พื้นที่ต้องการ ยี่สิบห้า เอ็ม บี นะครับ กดตรงข้างไป เอ่อ ไม่ต้องเข้าชมเว็บไซต์ ไม่ต้องรันนะครับ เสร็จไป หลังที่เราโหลดเสร็จแล้วเราลบตัวนี้ทิ้งได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นแล้ว คราวนี้ก็มากดคลิกสองครั้งนะครับ คราวนี้ก็รอจนกว่ามันจะโหลดเสร็จนะครับ ประมาณจิกกว่าครับ หนึ่งจิกกับอีก สองร้อย เอ็ม บี นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตของคุณนะครับ โหลดเร็วโหลดช้า ของผมโหลดประมาณที่ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพอตัดช่วงโหลดออกนะครับ มันใช้เวลานะครับ ทีนี้จะลองเข้าให้ดูนะครับ โอเคนะครับ เล่นได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์